สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ ในปี 2569 นี้เข้าสู่ยุคพลังงานอย่างเต็มกำลัง และเป็นยุคของการคัดกรองผู้คนที่จะเดินทางเข้ามาในชีวิตของเราด้วย เพราะเกี่ยวกับเรื่องคลื่นนั่นก็คือ แหล่งผังของวิบากกรรมต่างๆ ที่แต่ละคนฝังไว้ในใต้สำนึกของตนเอง และสนามพลังงานต่างๆ ที่ดึงดูดให้กรรมพัวพันกับคลื่นในตัวเราได้ไวมากยิ่งขึ้น ดังนั้นคลิปวิดีโอนี้ เราจะมาพูดถึงการอธิษฐานจิตเพื่อดึงดูด กัลยาณมิตรกันดีกว่าค่ะ การขอกัลยาณมิตรนี้ไม่ใช่การขอแบบซัดเซพเนจร แต่เป็นการตั้งโปรแกรมจิตเพื่อปรับคลื่นความถี่ให้ตรงกับคนที่มีบุญเสมอกัน และนี่คือขั้นตอนและบทอธิษฐานที่แนะนำให้ทำหลังจากทำบุญหรือหลังจากการฝึกสติ สวดมนต์เสร็จใหม่ๆ ซึ่งเป็นช่วงที่จิตมีกำลังสูงสุด การเตรียมจิตสำคัญที่สุด ก่อนอธิษฐานให้ทำจิตใจให้เบาสบาย และมีความยินดีมุทิตาในความสำเร็จของผู้อื่นก่อน เพราะกัลยาณมิตรระดับสูงจะดึงดูดด้วยพลังงานแห่งความสุข ไม่ใช่พลังงานแห่งความขาดแคลน จากนั้นถึงขั้นตอนของการอธิษฐานจิต ให้พนมมือหรือตั้งจิตมั่นแล้วกล่าวในใจ หรือออกเสียงเบาๆดังนี้ ด้วยอำนาจบุญบารมีที่ข้าพเจ้าบอกชื่อและนามสกุล ได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมถึงบุญที่ได้เชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัวและครูบาอาจารย์ในวันนี้ ขออำนาจแห่งบุญสัมพันธ์นี้ จงเปิดทางและดึงดูดกัลยาณมิตร ผู้มีศีลเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน และมีสัมมาทิฏฐิที่ตรงกัน ให้เข้ามาเกื้อกูล สนับสนุน และร่วมสร้างบารมีในชีวิตของข้าพเจ้า ขอให้คนที่ไม่ใช่ คนที่เบียดเบียน หรือคนที่จะนำพาไปในทางเสื่อม จงค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปจากชีวิตอย่างสงบ และขอให้ผู้ที่จะมาเป็นแสงสว่าง เป็นผู้นำทาง หรือเป็นเพื่อนคู่บุญ จงปรากฏตัวขึ้นในเวลาที่เหมาะสม เพื่อร่วมกันสร้างความเจริญรุ่งเรืองในยุคศรีวิไลนี้ด้วยเทอญ เคล็ดลับอุดรูรั่ว อุดถังบุญรั่วระหว่างรอ เพื่อให้การอธิษฐานเห็นผลไว แนะนำให้ปฏิบัติควบคู่ดังนี้ เป็นกัลยาณมิตรให้ตนเองก่อน เลิกตำหนิตนเอง พูดแต่สิ่งดีๆเกี่ยวกับตนเอง จากนั้นแผ่เมตตาให้เทวดาประจำตัวผู้อื่น เวลาเจอใครแม้จะยังไม่รู้จักให้แอบอธิษฐานในใจว่า ขอให้เทวดาที่รักษาท่านมีความสุข การทำเช่นนี้เป็นการเปิดประตูบุญสัมพันธ์ล่วงหน้า รักษาคำพูดสัจจะ เมื่อพูดอะไรแล้วต้องทำ เพื่อให้พลังแห่งคำอธิษฐานมีสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นดูสัญญาณเมื่อกัลยาณมิตรมาถึง เราจะสังเกตเห็นว่า มีคนมาแนะนำโอกาสใหม่ๆโดยไม่คาดฝัน ได้ยินข้อมูลหรือธรรมะที่โดนใจและเปลี่ยนวิธีคิดของเราทันที รู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยเมื่อได้สนทนากับคนใหม่ๆเหล่านั้น จากนั้นเราจะเรียนรู้การอุทิศบุญเพื่อขอให้เทวดาประจำตัวช่วยคัดกรองคน ถือเป็นการใช้พลังงานสะท้อนเพื่อดึงดูดกัลยาณมิตรและผลักคนที่เป็นลบออกไป โดยมีบทอธิษฐานจิตและขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนการเตรียมจิต ก่อนอธิษฐานต้องทำใจให้เบาสบาย ไม่มีความโกรธแค้นต่อใคร หากใจยังมีพลังงานลบ การสื่อสารกับเทวดาจะเกิดสภาวะญาณบอด ทำให้ท่านช่วยได้ไม่เต็มที่ จากนั้นเตรียมบทอุทิศบุญและอธิษฐานจิตฉบับคัดกรองคน ให้ตั้งนะโม3จบ หรือนึกถึงพระรัตนตรัยและครูบาอาจารย์ก่อน ข้าพเจ้าชื่อ บอกชื่อและนามสกุล ขออุทิศกุศลผลบุญนี้ได้กระทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันณวินาทีนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า ขอให้ท่านจงมีกำลังบารมีที่สว่างไสวและเข้มแข็ง ด้วยอำนาจแห่งกุศลและสัจจะบารมีของข้าพเจ้า ขอท่านโปรดช่วยคุ้มครองและคัดกรองบุคคลที่เข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า คนใดที่เข้ามาด้วยจิตอกุศล คนที่เป็นมารทดสอบ หรือคนที่มีคลื่นพลังงานลบที่จะมาสร้างรอยรั่วให้แก่บุญของข้าพเจ้า ขอพลังงานของท่านจงช่วยยันและผลักบุคคลเหล่านั้นออกไปตามวาระธรรม และขอให้ท่านช่วยดึงดูดกัลยาณมิตร ผู้ที่มีศีล มีสัจจะ มีความกตัญญู และมีคลื่นพลังงานกุศลที่เสมอกัน ให้เข้ามาเกื้อหนุนและสร้างบารมีร่วมกับข้าพเจ้า เพื่อให้ชีวิตของข้าพเจ้าเข้าสู่สภาวะพลังงานไหล และเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเทิน หลักการสำคัญเพื่อให้ได้ผล ควรรักษาความสะอาดของใจ หากเรายังไปนินทาหรือเพ่งโทษคนอื่น เทวดาจะไม่สามารถคัดกรองคนไม่ดีออกไปได้ เพราะตัวเราเองยังสร้างพลังงานลบดึงดูดพวกเขาอยู่ จากนั้นสังเกตมารทดสอบ บางครั้งเทวดาจะทดสอบ โดยการส่งคนไม่ดีมาให้เราฝึก วางใจ หากเรานิ่งได้และไม่โกรธตอบ พลังงานลบนั้นจะถูกผลักออกไปเองโดยอัตโนมัติ ควรมีความกตัญญูเป็นที่ตั้ง หมั่นขอบคุณเทวดาประจำตัวที่ช่วยดูแล เมื่อเห็นคนไม่ดีเดินออกไปจากชีวิตแล้ว ให้บันทึกจิตว่า ขอบคุณที่คัดคนไม่ดีออกไปจากชีวิต คุณผู้ฟังท่านคะ พวกเราทุกคนมีเทวดาประจำตัวเหมือนกันหมด ที่นี่ได้ทดสอบผู้คนมากมายกว่า 800 ชีวิต ให้เข้าถึงแหล่งพลังงานภายใน จากนั้นหันกลับออกมาได้เรียนรู้นิสัยและพฤติกรรมของตนเองว่าเรามีจุดเด่นจุดด้อยใดที่ขวางกั้นการพัฒนาจิตใจและจิตวิญญาณของตัวเราเอง หากท่านต้องการคำสอนเรื่องการจัดการความสัมพันธ์และด้านจิตวิญญาณอื่นๆท่านสามารถศึกษาองค์ความรู้เพิ่มเติมจากเพจห้องเรียนแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัวขอทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ขอให้ปี 2569 นี้เป็นต้นไปเป็นปีแห่งการเรียนรู้ที่เราจะได้ยกสภาวะจิตของตนเองให้ตื่นรู้และได้พบเจอกับคนที่คู่ควรกับพลังงานของพวกเราจริงๆอย่าลืมกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ด้วยนะคะบันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัวแม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิตเจริญสุขเจริญธรรมมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นกันทุกทุกคนค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ